และตอนนี้ สถานที่ ต่อมาที่เรา ออกมาจาก หมู่บ้านน้ำใสนะครับก่อนหน้านี้ เดี๋ยวเราลอง ไปดูรอบๆทะเลสาบ ยามานากะนะครับเพื่อนๆนี่เป็นไง ก็1 ใน 5ทะเลสาบรอบๆฟูจินะครับ ที่เราจะมาถ่ายรูปกันเนี่ยนักท่องเที่ยวเพียบเลยนะเพื่อนๆนี่รถที่ผมขับ <laughs> เราเช่ามา <coughs> จองแล้วก็เช่ามานะครับ ที่สำคัญคุณจะต้องมีใบขับขี่สากลนะไม่ใช่อยู่ๆคุณมีใบขับขี่ประเทศไทยแล้วมาขับไม่ได้นะตำรวจเรียกนี่ซวยเลยนะ แล้วกฎหมายที่นี่อย่างโหด ขับตาม ความเร็วที่เขาบอกว่าให้ขับ40อะไรเงี้ย ก็ต้อง40นะเกินนี่คุณยุ่งเลยนะ ถ้าเขาส่งกล้องส่งภาพไป ทางศูนย์รถนี่คุณเสียค่าปรับเลยนะครับแพงเลยนะ นี่กฎจราจรนี่ต้องไปอ่ะ นี่ฟูจิโอ้ยยังสวยอ่ะ ดูรอบๆแต่ผมจะรีวิวไม่เยอะนะแถวๆเนี้ยมันก็เป็น เนี่ยทางแบบเนี้ยยาวรอบทะเลสาบเลยฝั่งนู้นเป็นหมู่บ้าน เนี่ยนักท่องเที่ยวเพียบ แล้วมันจะมี อะไรนะเขาเรียกอะไรนะเรือเป็ดอะ เรือถีบอะเป็นเป็ดอะไว้ถีบโซนนู้น นี่นะฟูจินะเพื่อนๆสดๆชัดๆมีหิมะมีหมวกสวยเลยนะ เห็นนักท่องเที่ยวเต็ม ฝั่งนู้นก็เยอะ ไปเดี๋ยวเราจะไปต่อนะเพื่อนๆเราจะไปที่ไหนต่อนะเรายังไม่บอกนะครับเดี๋ยวลองไปรอชมกันนะครับ ไป นี่โตโยต้า ไปเดินทางกันต่อนะครับ เราต้องไปหลายที่ สนุกสนุกไม่มีทัวร์ครับไปกันเอง3 คน ไม่ต้องมีใครมาคอยเรียกคอยฝักมือ อยากถ่ายตรงไหนก็ถ่ายแต่อย่าทำผิดกฎของเขาเลยอย่าทำผิดกฎของเขาอะ กฎระเบียบเขามีนะเราต้องปฏิบัติเราเป็นนักท่องเที่ยว ไป ตอนนี้เราก็มาอีกที่นึงแล้วนะครับ หลังจากที่เรา
เอ้า มีหนีเลย
มาจากทะเลสาบ เขาเรียกว่าเจดีคุจุยโตะ
ชูเรโตะ
ชูเรโตะ
ชูเรโตะ มันเป็นมุกอ่ะเพื่อนๆผม เรียกถูกแล้ว เจดีชูเรโตะ ใส่หมวก ใส่อะไรก่อน ไปเราไปดูกัน เดี๋ยวล็อกรถก่อน โอ้ยกุญแจอยู่ไหน นี่ล็อกรถก่อน ล็อกรถเรียบร้อยปิดไฟเรียบร้อย
ที่มาเดี๋ยวชาร์จโทรศัพท์ไหม
ชาร์จอยู่ มีอยู่ โอ้ดูบรรยากาศ
เดินขาหลักนี่ดี
ต่อฟรีด้วย
แต่เขามีจักรยานให้เราปั่นนะ
ฟัง
เฮ้ยน้ำ
นู่น ฟูจิ
อยู่หลังรถ
เดี๋ยวไปกินข้างบน ไปกินน้ำมันญี่ปุ่นเนี่ยกินน้ำน้อยมากเลยอะ
เออ
How close a parking? How close a parking? Parking はいらない。 It's free. Thank you. ありがとうございます。
น้ำมันแปลก
นี่คือตู้อะไร น้ำ
ๆกดอ่ะ
อุ้ยมีน้ำข้าวโพดด้วย
สีแดงอ่ะอุ่น
เคยกินตูกับกดยัง
กินไหมเราอยากกินอันนี้
ไม่เคย
อะไรวะน่ะชายแกม
ชา
นี่คือน้ำข้าวโพด
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยชาไข่มุกป่ะ ถั่วแดงถั่วแดงปะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เออน้ำถั่วแดงวะ
140อ๋อ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนี่นะครับเพื่อนๆ
เราไม่ได้ใส่แมสเลยทั้งวันเนี่ย
ฮะ
แมสไม่ได้ใส่เลยทั้งวัน
เออ
กูไม่ได้ไปกู ไม่ต้องใส่กูไม่ได้ใส่นะ
เอามึงป่วยคนเดียวกูไปป่วยด้วยดิ
โอ้โหมึงไม่ดันละ เฮ้ยไอเนี่ยหนาอร่อยไม่เอา กาน้ำเลย
เออ น้ำชาหรือเปล่า แปะบัตรเครดิตไปเลย
ใส่ไปแล้วนี่ แล้วยังไง
อ๋อกดหนีปะ
กดไปแล้วอ่ะ
มันเขียนมันเป็นน็อตเนี่ยไม่ใช่อ๋อ
มันคิดว่าฮอตมันร้อน
กูมัว
โอ้ยเราให้ออดรอนะ เออนี่โห เจอ ให้ของจริงก่อนมาเอาไหม
มัว ของจริงอย่างเดียวเองไอ้อย่างของจริง <laughs> ของจริงอย่างเดียวไอ้เรื่องกินเนี่ยของจริง
ฝากถือหน่อย
ร้อนอ่ะ เฮ้ยอุ่นออน
นี่ เอ้ยอุ่นๆเลยอะ เออแต่นี้มันมีน้ำชาไหม
อันนี้เย็นอันนี้ร้อน
ไม่มีน้ำชามีอะไรนะมันเป็นอ๋อ coffee กาแฟ แล้วนี่คืออะไรอะ
อันนี้ชาทีนี่ไง
อ๋อแล้วทำไมมัน
ในภาพเต็มขวดแล้วเนี่ยไม่ตรงปก
อืมชาเย็น
เอออันนี้มันน่าจะบวมแล้วแหละ บูดเปล่า ของฉันนี้อันนี้มันโชว์เฉย อ่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนนี้นะเพื่อนๆ ไป ฝั่งนู้นคือวิวฟูจินะ
ไปกลับเถอะ
ฮะ ไม่วะ
เดินไปไว้นะ
<laughs> โอ้ย อากาศเย็น เดินนิดนึงหนาวแล้ว โอ้ตรงนี้อะไรวะเนี่ย เหนื่อย โอ้ยนี่มันต้นอะไรนะต้นสนใช่ไหม ว้าว ดูวิวฝั่งนู้น โอ้ ใส่ละแมนหายใจไม่ออก
อากาศ
<laughs> โอ้
หนาวยิ่งอากาศยิ่งบางร้อน
โอ้ย
ก็คือเย็นมาก
เดินวันนี้เนี่ยแม่งโคตรเหนื่อยเลย เท่าไหร่วะเนี่ยน่าจะมี-2นี่มั้งเนี่ย เฮ้ย นี่วิวนี้ก็ใช้ได้นะ
ราคาตั้งกล่องยาวมั้ง
เออมันได้พกมาวะ ข้างบนมีอะไรข้างบน
มีเจดีย์แดงที่เขามาถ่ายกัน
อ๋อ อ่ะเราไปเจดีแดงกันนะเพื่อนๆ โอ้ย นี่นะที่เขาบอกว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวอ่ะเพื่อนๆโอ้ย โอ้ย เดี๋ยว นี่ ผมมีถุงอุ่นมือมานะ กำไว้ มันจะอุ่นมือหน่อย โอ้
เดี๋ยวไปพูดแบบที่โตเกียวอีก เต็มตั้งแต่เช้า
ไปต่อ เฮ้ย เอา <coughs> มีรถขึ้นด้วยเหรอ เอารถขึ้นได้ด้วยเหรอ เนี่ย อ้าว รถขึ้นได้ด้วยเหรอเนี่ยเพื่อนๆ เอารถขึ้นได้ด้วยเหรอเนี่ย ไปต่อ ถุงอุ่นก็เอาไม่อยู่แล้ว เหนื่อย เหี้ยมันจะอ้วก
哎，没有哦，你都没有带啊。
都没带啊。
那个车上有带啊，现在你就没有带啊。
Diabetic ka na.
ไป โอ้ย เหนื่อยจัด เรื่อยๆนะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาถึงเจดีย์แดงแล้วนะ เจดีย์แดงประเทศญี่ปุ่น โอ้ยดูวิวดูวิวดิเพื่อนๆดูวิวเดี๋ยวจะไปขึ้นมาอีกชั้นนะตอนนี้เราขึ้นมาบนเขาสูงแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนี่เจดีย์แดง เป็นไงล่ะ อันนี้อะไรไม่รู้ ห้องน้ำป่ะ ไหนเป็นห้องน้ำป่ะห้องน้ำ นี่อะไร โอ้ ดูวิวข้างล่างเพื่อนๆ <coughs> นู่นวิวข้างล่าง โอ้ โห ขึ้นไปต่อ
สวยมากเพราะนี่คือซากุระหมดเลย
ใช่ น่าจะแบบถ่ายรูปแล้วสวย
หนูเคยเห็น
โอ้ย ดูวิวดิ โอ้ดูวิวดิเพื่อนๆ โอ้โห เอานี่เข้าไม่ได้ โอ้ยนักท่องเที่ยวมาเพียบเลยเพื่อนๆ ห้ามบินโดรน ไม่เป็นกฎหมายของเขานะห้ามบินโดรนมีป้ายบอกอยู่ โอ้นักท่องเที่ยวเพียบเลย โอ้โหนักท่องเที่ยวเพียบเลย โอ้ แม่เขาขึ้นมาถ่ายวิวนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะถ่ายบ้าง แดดอย่างตาจิเป่ง อ่ะนี่เพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับ อ้าวเพื่อนผมไปไหนแล้ววะ นู่น เราจะไปกันต่อนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะ ตอนนี้ก็4 โมงแล้ว เราเดี๋ยวไปอีกที่หนึ่ง
4 โมงที่นี่แต่ว่าที่ไทยบ่าย 2
เฮ้ยตรงนี้ก็เฟี้ยวอยู่นะ เนี่ยเพื่อนๆ
แค่ต่อให้เจดีย์อยู่อีกข้างนึง นี่เจดีย์อยู่คนละข้างกับ เมื่อกี้อะ
โอ้โหคนเพียบเลย ดูเดี๋ยวแป๊บนึงนะเราจะถ่ายรูปตรงนี้กันก่อน ไปเพื่อนๆเราเดินทางกลับนะครับ
ดูทางดูความสูง
โอ้ย
ใช่ แต่ใจน่าจะติด มาล่าไหม
在那个角度在。
โอ้ไม่ได้ใช้ของกล่องไอ้ก๊อตไอ้ออสได้ดิว่าลืมของเรา
ฮะ เออ
ของเราทั้งนั้นเลย
มันเป็น
哎，
Por eso acá atrás. Por eso. 怎么又来网红地了？真的是，我真的是服了。
นี่คือทางลงนะ เมื่อกี้ขึ้นมาทางรถ วันนี้เราจะลงทางบันไดนะเพื่อนๆวิวอย่างสวยอะ วิวสวยอากาศเย็น
เมื่อกี้เดินถึงร้อนเหมือนกัน
โอ้โห
ขนาด ลงขนาดนั้นยังหายใจไม่ทัน บ้านหนาวหายใจไม่ทันแล้ว
ตามจริงเขาก็บ้านเมืองหนาวนี่วะ
ใช่ ตอนนี้หนาวไงผมเห็นเขามันผอม
อ๋อคนนี้หนาว
แต่ตอนนี้หนาวมาเที่ยวหนาวเท่าไหร่นะ
มันก็หนาวอย่างนี้ไม่ตอนนี้หรอก
เออแต่ว่าขนาดวันนี้ ถ้ารัสเซียเราสุดเราสุด
เออ
เราอีก-20ดิ หรือว่าหรือไม่ก่อน ไอเด็กคนนั้นว่าได้จีน-20ไหมสีมาเม่นอะ ลูกไผ่ไฮออสตบไฮสันมาคิงกู
อ๋อ ไอ้ดิ ถามคุณเดียวกันอีกไอ้ตบเป็นอีก
กูไม่รู้จักอ่ะ ก็แอดเฟซมานามคุณเดียวกันกูเลยรับ
ไปเดี๋ยวเราจะลงกันละ ทางลงก็ไม่มีอะไรมากเป็นบันไดอย่างนี้ เนี่ยที่เพื่อนๆเห็นนี่มัน
เอาดูกี่องศา
ต้นซากุระนะ ถ้าซากุระมันบานเนี่ยมันจะโคตรสวยนะ
อ๋อ
เพื่อนๆ
ถ่ายกล่องยังไม่เป็นไรเถอะ
ตอนนี้5 องศา
นี่ไงชี
เดี๋ยวมันเริ่มเย็นแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวมันจะอาจจะติด-5แหละ ในนี่บอกถึง-5เห็นไหม ถึง-5หนาวกับมือแทบแตก
ชื่อพาร์คชื่อสวน
才走1/3啊！才走1/3啊！上面看吧。哎呦，不上。有原路。